คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แยะ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังหมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สวรรค์สวรรค์ ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริง นรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังหมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่สวรรค์สวรรค์
มันคือพลังพระยาท่านเท้า ความรัก มีพลังอันมหาศาลที่สามารถที่จะสร้างโลกใบนี้ได้ และความรักเนี่ย ยังเป็นแรงส่ง แรงผลักดัน ให้กับผู้ที่มีความหวังในความรักเนี่ย พยายามที่จะก้าวต่อไปจนถึงจุดหมายปลายทางพระยาค่ะ
เขาว่าพวกเรานะมันเสียเวลาเปล่าๆฟังเรื่องเพ้อฝันของเจ้าด็อกเนี่ย
แต่ท่านด็อกเนี่ยนะเขาก็ยังมีความรักที่มั่นคง แม้ว่าจะตายซากตายกระเทียมลงมาอยู่ที่อเวจีนิเวศนานนมสมกับแล้ว
มันถึงได้บองบองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อ้าว
ท่านเท้า
3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์แล้วจะมาบอกข้าว่าความรักน่ะมีแต่พลังด้านบวกเฮ้ย ข้าไม่เชื่อ
อ้าวว่ายังไงล่ะท่านด็อก จะแก้ข้อกล่าวหาของท่านท้าวว่ายังไงต่อไป
ผมไม่สามารถที่จะแก้ข้อสงสัยสำหรับผู้ที่ ไร้ซึ่งความรักในหัวใจได้หรอกขอรับท่านระเบียบ
นี่ท่านด็อก เดี๋ยวก็งานเข้า
ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง
ไอหุ่นกระป๋อง เอ็งว่าอะไรนะ
คนไม่มีความรักเป็นคนที่ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง คนไม่มีความรักเป็นคนที่ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง
หยุดนะไอ้หุ่น
คนไม่มีความรักเป็นคนที่ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง คนไม่มีความรักเป็นคนที่ภาวะทางอารมณ์บกพร่อง
น้อย มาหาว่าข้ามีภาวะทางอารมณ์บกพร่อง เจ้ายมทูต เอาไอ้หุ่นยนต์ใช้แล้วเนี่ยไปลวกจิ้มในกระทะทองแดง
ท่านเท้าเหวอ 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 ท่านเท้าเหวอ
แม่ อุ้ย
เอ็งเอาอีกแล้วเหรอ
อะไรล่ะแม่
ก็นางรำกี่คนกี่คนเนี่ย เอ็งก็เอาทำเมียหมด นี่ยีหวามันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ หน่วยก้านมันก็ดี พอที่จะเป็นตัวเด่นในคณะได้ เอ็งก็เอาทำเมียอีก แล้วทีนี้ยังไงล่ะ ฮะ นางละครแต่ละตัวน่ะไม่มีสดเลย
โถแม่มันก็เป็นแค่เรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นนะครับแม่
เหรอ อ๋อ แล้วถ้ามันท้องขึ้นมาล่ะ มันจะเป็นยังไง
ท้องเหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ้าวยี่หวา ยี่หวาเป็นคนในชุมชนของเราเองนะครับผู้กอง อยู่บ้านละครโน้นนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ยี่หวา ไม่สบายหรือเปล่าครับ
คุณยี่หวาครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าไม่สบายอ่ะผมว่าไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไหมครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร
แต่ถ้าทางคุณดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ เอาอย่างนี้ไหมครับ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมไปหาหมอเนี่ย ผมจะไปส่งคุณที่บ้าน
ไม่หรอกค่ะไม่ต้อง ขอบคุณมากนะคะผู้กอง ฉันกลับเองได้ค่ะ
เอ้ย
คุณ
ท่าทางเหมือนคนแพ้ท้องเลยนะครับผู้กอง
โอ้โห พูดอะไรพล่อยๆอีกแล้วจัดต่อยนี่ยี่หวาเขายังโสดรู้ไหม แหม ปากไม่ดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะต่อย
ครับ
คราวหลังจะออกความคิดเห็นอะไรเนี่ย จะกระทบกระเทือนถึงความเสียหายของคนอื่นรู้ไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตำรวจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทซะเอง
แต่ท่าทางเหมือนคนแพ้ท้องจริงนะครับผู้กอง
ยัง
แพ้ท้องเหรอ
ได้ค่ะตุ้มตุ้ยจ๊ะตำไทยไข่เค็มโต๊ะนี้นะจ๊ะแล้วก็ตำปูหอยดองโต๊ะนั้นจ้ะ
ได้ค่ะ มาแล้วจ้า รสแซ่บถูกใจตามคำสั่งทุกอย่างเลยเชิญรับประทานกันให้อร่อยอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเพิ่ม
เลยค่ะ
ไหนแกได้ยัง
ได้แล้วไปเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเลย ไปเลยไปเลย
เป็นไงคะโอเคไหมคะ
มาแล้วจ้าอันนี้อัน
อ้าวยี่หวา
ได้ค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่จ้า
เอ้านี่มาคนเดียวเหรอจ๊ะแล้วมิ่งล่ะ
พี่มิ่งไปกับแม่นะจ๊ะไปรับงาน <coughs> หอมนะคะ
อ๋อ อันนั้นแจ่วปลาร้าจ้าพวกพี่ทำไว้กินเอง ยี่หวามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปรี้ยวปากนะคะ อยากกินไอ้นั่นน่ะ
ไป
มานี่เลยจ้ะมานั่งตรงนี้เลย เดี๋ยวแบ่งกินนะแต่ว่าอันนี้มันจะเผ็ดไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวหาผักสดให้แกล้มดีกว่าเนอะมาจ้ะมานั่งเลยมานั่งเร็ว เฮ้ย ยี่หวา
ยี่หวา
ตุ้งติ้งจ้าขอน้ำบ้วนปาก
ค่ะน้ำ
เอาน้ำบ้วนปากหน่อยเร็ว ยี่หวา
นี่แก
น้ำให้บ้วนปากหน่อยจ้ะ
ยี่หวาบ้วนปากหน่อยนะ เอายี่หวา
ยี่หวาจ๊ะบ้วนปากเสร็จแล้วก็มานั่งพักก่อนนะมานั่งพักก่อน มานี่มานี่มานี่ มานั่งก่อนจ้ะ
ค่อยๆนั่ง
เป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่า พักนี้เห็นเจ้าภาพเขามีงานแก้บนทุกวันเลยอ่ะแล้วบ้านละครก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ไหม ต้องพักผ่อนบ้างนะจ๊ะต้องกินข้าวให้ตรงเวลาแล้วก็ให้ครบ3 มื้อด้วย
ยี่หวาเป็นอะไร
เอ้า ยี่หวา
ยี่หวา
เป็นอะไรอ่ะ
เอาเลย แม่ไม่อยู่ พี่มิงก็ไปกับแม่ด้วย
ตบมาเลย
มานี่
โอ๊ยอย่านะ
ทำสารแหน่ออดอ้อนพี่มิ่งดีนะ ถือว่าเป็นของใหม่หรือไง ของใหม่เดี๋ยวมันก็เก่า ลุกมาเลย
โอ๊ยปล่อยนะโอ๊ยปล่อย
เรื่องอะไรฉันจะปล่อย ตบแกให้เลือดสาดเลย
โอ๊ยโอ๊ย ปล่อย ดวงขวัญโอ๊ย โอ๊ย
ตบมาเลย ตบมัน
เจ็บ เจ็บโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยดวงขวัญอย่าตบฉันเลย
นี่ตัวนี้
โอ๊ยปล่อยฉันฉันเจ็บโอ๊ย โอ๊ย
แกมาใหม่ สวยนักหรือไง สวยนักเหรอ สวยนักหรือไงถ้าแกไม่สวยเนี่ยพี่มิ่งเขาจะรักแกไหม
อย่าตบฉันเลย พี่มิ่งช่วยหวาด้วย
ช่วยเหรอ ช่วยเหรอพี่มิ่งเขาไม่อยู่หรอกเขาอยู่เขาช่วยแกไม่ได้
เอาเลยตบมันเลย ตบมันให้ตาย
เหมือนนี่ฉันอยากจะรู้นะ หน้าแกเสียโฉม
เฮ้ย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 หยุดหยุด นางดวงขวัญ เอ็งกำลังทำอะไรยี่หวา เฮ้ยแยกย้ายต่อกัน เล่น2 รุม 1อย่างนี้ นางยี่หวาก็ตายกันพอดี
ให้มันตายไปได้ก็ดี เพราะมันกำลังจะแย่งพี่มิ่งไปจากฉัน
ฉันด้วย
คนอย่างไอ้มิ่งเนี่ยนะ ไม่มีใครแย่งมันไปจากใครได้หรอก ข้าเห็นไอ้มิ่ง มันก็มีเมียเรื่อยไป
พี่มิ่งน่ะเหรอ
ไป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  แยกย้ายกันไป ทางใครทางมัน เดี๋ยวถ้าเกิดแม่รู้อ่ะเป็นเรื่องแน่
จำเอาไว้นะ ถ้าแกไม่ตาย ฉันจะทำให้หน้าแกเสียโฉม
สองคนนี่ เวรกรรมมันแท้ๆอยู่หวะ
ถ้าได้ยี่หวามาเป็นเมียพี่เมื่อไหร่ พี่จะรักยี่หวาไปตลอดชีวิตเลยนะ
แน่นะ
แน่ตียี่หวา
พี่มิ่ง
อ้าว เอ้ย อะไรกันวะฮะ
ยม
เฮ้ย
มาแล้วกันครับ
โอ้โห เจ้าหุ่น ฮะ โถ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 เอ้ยน่าเวทนาฉันนี่กะลายไอ้หุ่นไอ้ไปโดนอะไรมา
โอ้ท่านระเบียบจะไม่ให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะก็ท่านเท้าน่ะสิ มีบัญชาให้นำเจ้าหุ่นเนี่ยไปโยนลงกระทะทองแดง
อ้าว
เหตุเพราะมันปากมาก
ไปเลยช็อตพึบพึบควันขโมงแน่นิ่งเลยขอรับ
ไม่น่าเลย
ปากทีเดียวเชียวเป็นเพราะปาก
ไม่ใช่เพราะปากหรอก เป็นเพราะข้อมูลที่ท่านด็อกป้อนลงไปมันล้วน ก็เลยทำให้มันเป็นหุ่นยนต์ปากเสีย
นั่นไงว่าแล้ว
เนี่ยชวนให้งานเข้าจริง
ๆนี่ท่านด็อก นั่งไม่พูดไม่จาเอาแต่ถอนหายใจเฮือกเฮือกนี่แล้วเจ้าหุ่นมันลานขาดอย่างเงี้ย ท่านด็อกจะทำยังไง
สงสัย คงต้องส่งเชียงกง
อย่าส่งเชียงกงยังซ่อมได้อย่าส่งเชียงกงยังซ่อมได้
รอใคร มารอพี่มิ่งใช่ไหม อ๋อจะฟ้องพี่มิ่งใช่ไหมว่าโดนตบอ่ะ ถือว่าเป็นของใหม่ของพี่มิ่งเหรอ ของใหม่ ก็เก่าได้ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่มิ่งน่ะเขาหล่อออกขนาดนั้นน่ะผู้หญิงที่ไหนก็อยากจะปลดตะขอในเขาทั้งนั้นแหละ ก็อย่างแกไงล่ะ ตบมันเลยไอ้ชวนไม่อยู่ไม่มีใครห้ามหรอกมานี่เอาเลย โอ๊ย โอ๊ย นี่ สวยนักใช่ไหมสวยนักใช่ไหม โอ๊ย ทำไมไม่จับให้ดีๆเล่าถ้าแกไม่จับให้ดีล่ะจะไปรู้ไหมล่ะอีกนิดเดียว มันหนีไปเลยแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้มันเหรอยังไม่สะใจเลย หน้าโมโห
เจ็บใจจริงๆเลย
โอ้ยวันนี้ขายดีของหมดเกลี้ยงเลยค่ะสงสัยพรุ่งนี้เราจะต้องลงทุนหนักไหนจะเครื่องส้มตำไหนจะเครื่องดื่ม
แหม หน้าที่ไปตลาดนะมันหน้าที่ฉันอยากไม่ต้องห่วงเลยนะและฉันก็สามารถที่จะไปตลาดไปซื้อของได้โดยที่แบบไม่ต้องจดรายการอะไรเลยก็ได้แล้วรับรองนะของที่ฉันได้มาเนี่ยนะจ๊ะไม่มีขาดไม่มีเหลือไม่มีเกินครบมาก
เลยยะงั้นกรุณากลับมาจากตลาดให้มันเร็วหน่อยนะยะพอยิ่งซื้อของมากแกก็ยิ่งพ่นจนไฟอ่ะไหม้ตลาด
แหม ฉันก็ต้องออกอาการประชาสัมพันธ์หน่อยสิจ๊ะเพราะฉันเป็นประชาสัมพันธ์ชุมชนเพราะฉันไปถึงนี่นะฉันก็ต้องแบบว่าพบปะสังสรรค์พ่อค้าแม่ค้าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของชุมชนทุกคนผ่านไปผ่านมาฉันต้องรู้หมดเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นผู้มีอุปการะคุณของเรา
เหนื่อยกันบ้างไหม ยี่หวาเป็นอะไรอะจ๊ะร้องไห้ทำไม
ยี่หวา นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง
วาย ดูสิคะเนื้อตัวมีแต่รอยแผลเปิดไปหมดเลยอะค่ะยี่หวาสภาพอย่างนี้เหมือน
ถูกรุมเลยอะ
ยี่หวาจ๊ะหยุดร้องไห้ก่อนใครทำอะไรยี่หวานี่ มีคนรังแกยี่หวาใช่ไหมฮะ
ใครยี่หวาใคร
เห็นสภาพถูกรุมอย่างเงี้ยตุงติงของขึ้นค่ะยี่หวาบอกตุงติงมาเลยนะว่าใครรังแกยี่หวา
คงเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ ถ้าจะเอาผิดกับคนที่ทำร้ายยี่หวาเนี่ย ยี่หวาก็ต้องแจ้งความเป็นเจ้าทุกข์นะครับคุณชม
ยี่หวาไม่ยอมมาหรอกค่ะไม่บอกด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนทำร้าย แล้วท่าทางของยี่หวาเนี่ยก็แปลกๆด้วยนะคะ
แปลกยังไงครับ
เหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างที่บอกใครไม่ได้นะคะผู้กอง
แต่ผมว่า คงเป็นการทะเลาะกันธรรมดานะครับตามภาษาคนหมู่มากบ้านละครเนี่ยอยู่กันหลายคนกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็หากินด้วยกัน ก็เหมือนกับว่า คนกินข้าวหม้อเดียวกันนะครับคุณชม
ค่ะ ฉันจะพยายามคิดอย่างที่ผู้กองคิดนะคะ คงไม่มีอะไรคงเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันธรรมดาตามภาษาคนที่อยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะ คงไม่มีอะไรจริงๆมั้งคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
จำไว้นะ ถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งกับพี่มิ่งอีก ฉันจะข่วนหน้าแกด้วยไอ้นี่
แล้วฉัน ก็จะกรีดหน้าแกด้วยไอ้นี่
ไปซะ
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่บ้านละคร
ฉันไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีที่ไป
ไม่จริง อย่างแกแหละไม่มีที่ไป คณะอื่นตั้งมากมายอย่าได้แกเป็นตัวเอก แต่ที่แกไม่ไปเพราะอะไร เพราะแกจะอยู่แยกพี่มิ่งจากพวกฉันใช่ไหม
แล้วถ้าแกไม่ไปแล้วก็ แกตายแน่
พี่มิ่ง พี่มิ่ง
คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แยะ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลัง
พี่มิ่ง
อ้าวยี่หวา
พี่มิ่งหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
พี่ไปงานศพญาติแม่มาน่ะ นี่แม่ก็ยังไม่กลับเลย แม่ยังต้องค้างต่างจังหวัดอีก 2-3 คืน จนกว่าจะเผาเสร็จ ยี่หวามีอะไรเหรอ
ฉันมีเรื่องจะบอกพี่มิ่งจ้ะ
มีเรื่องอะไรล่ะยี่หวา
ฉันท้อง
ฮะ ท้อง
ใช่ฉันท้อง
ท้องได้ยังไง ทำไมถึงท้องง่ายอย่างนี้ เป็นผู้หญิงอะต้องรู้จักป้องกันตัวเองสิ ผู้ชายถึงเวลานั้นแล้ว มันจะคิดอะไรได้ล่ะ นี่ท้องกี่เดือน ยี่หวา พี่ถามว่าท้องกี่เดือนแล้ว
2 เดือนจ้ะ
ท้อง2 เดือน ไม่น่าเลยไม่น่าประมาทอย่างนี้เลย
พี่มิ่ง ฉันกำลังจะมีลูกกับพี่มิ่งนะ ทำไมพี่มิ่งทำท่าทางเหมือนฉันจะพาพี่ไปตาย
มันยิ่งกว่าตายอีกรู้ไหม พี่ยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้เลย ยังไม่พ้นแม่ที่ต้องเลี้ยงดูพี่ แล้วพี่จะเลี้ยงลูกได้ยังไงเล่า หรือยี่หวาเลี้ยงได้
พี่มิ่ง แต่ลูกในท้องของฉัน มันเป็นลูกของพี่นะ แค่เพียงพี่บอกแม่ ว่าเราเป็นผัวเมียกัน พี่มิ่ง พี่เป็นพ่อของลูกในท้องฉันนะ พี่มิ่ง
ไปเอาออกซะ เด็กเพิ่งแค่2 เดือน มันยังเป็นก้อนเลือดอยู่ ไปเอาออก
แม่
เชื่อแม่เถอะยี่หวา ไปเอาลูกออกซะ เด็กมันเพิ่งจะเป็นก้อนเลือดน่ะ
แม่ มันบาปนะแม่
อย่าเสือกเดี๋ยวกูตบ ถ้ามันไม่ไปทำแท้ง ก็ไล่มันไปอยู่ที่อื่น คนก็จะหาละครแก้บนน่ะ เขาคงไม่เอาผู้หญิงท้องโย เอาไปรำแก้บนหรอก เดี๋ยวนี้เขาต้องหาสาวๆสวยๆ เอาไปรำ ใครก็จะเอาแม่ลูกอ่อนเอาไปรำละครแก้บนเจ้าพ่อเจ้าแม่ ไปเอาออกซะไป
แม่จ๋า สงสารเธอนะ ลูกในท้อง มันเป็นลูกของฉันกับลูกพี่มิ่งนะแม่
ยี่หวา พี่ขอร้องละไปเอาลูกออกซะ เจ้าภาพที่ไหนจะมาจ้างนางลำท้องโตไปลำแก้บนเล่า
จะทำหรือไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ไล่มันออกไป
แม่ ฉันไหว้แล้ว นึกถึงบาปบุญคุณโทษบางเถอะ ให้มันไปอยู่ในครัวก็ได้อย่าให้ยี่หวาไปเอาลูกออกเลย
ไม่ได้นะ ฉันยังไม่พร้อมจะมีลูกตอนนี้
พี่มิ่ง
ยี่หวา ไปเอาลูกออกเถอะนะพี่ขอร้อง ทำแท้งไม่กี่อาทิตย์ เดี๋ยวยี่หวาก็กลับมาเป็นคนเดิมแล้ว
พี่มิ่ง สงสารฉันเถอะนะ ฉันจะต้องรับบาปไปอีกกี่ชั่วชีวิต ที่ต้องทำกับลูกตัวเอง
ถ้ามันไม่ยอมเอาลูกออกก็ไล่มันออกไป
แม่ สงสารฉันเถอะนะ จะให้ฉันไปอยู่ที่ไหน ฉันรักพี่มิ่ง
รักเหรอ
ยี่หวา โถ่เอ้ย
คนตายก็เยอะ คนทำชั่วก็แย่ มาเวียนมาแวะ ไม่ได้หยุดได้หย่อน มีใครจะรู้บ้างไหมนรกกำลังเดือดร้อนข้าแทบไม่ได้พักผ่อนเพราะคนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่มจะล้าสมัยสงสัยต้องจัดระเบียบเสียใหม่ สุวรรณ ทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนี่มันคือเรื่องจริงนรกแออัดยัดเยียดถูกพวกสวรรค์เขี่ยทิ้ง แปลกใจแปลกใจจริงๆผู้คนทำดีน้อยลง บัญชีหนังมาเริ่ม